จังหวัดปราจีนบุรี โค้งสุดท้ายมาทั้งธูปอธิษฐานกับปลายหางประทัด รอกันจนถึงโค้งสุดท้ายเพื่อขอเลขเด็ดท้าวเวสสุวรรณไปเสี่ยงโชค ซึ่งเหลือเวลาอีกไม่นานก็จะรู้ว่าเข้าเป้าหรือแป๊ก แต่ที่แน่ๆได้กันไปสมใจทั้งเลขจากธูปอธิษฐานและปลายหางประทัดชัดๆสามตัวตรง เมื่อช่วงค่ำที่วัดแจ้งเมืองเก่าประจันตคาม อำเภอประจันตคาม ปราจีนบุรี แม้ว่าท้องฟ้าจะครึ้มเพราะฝนกำลังจะตก แต่ก็มีบรรดาคนชอบเสี่ยงดวง ต่างพากันไปขอเลขเด็ดเลขดีจากองค์ท้าวเวสสุวรรณที่ได้ชื่อว่าสวยและใหญ่ที่สุดในโลก ทั้งหอบหิ้วดอกไม้ธูปเทียนพวงมาลัย ทั้งจูงลูกจูงหลานไปจุดธูปอธิษฐานหน้าองค์ท้าวเวสสุวรรณ บางคนเตรียมประทัดไปจุดนับพันนัด เพื่อขอเลขปลายหาง ซึ่งก็ได้ไปสมใจ สามตัวตรงๆ หนึ่งหกเก้า ส่วนคนที่ไม่ได้เตรียมประทัดไปจุด ก็เสี่ยงตัวเลขจากธูป มีสองยายหลานก้มๆเงยๆ ทั้งเพ่งทั้งส่องไฟจากโทรศัพท์ ลุ้นกันหลายเที่ยว กว่าตัวเลขจะปรากฏ แต่ก็ไม่ผิดหวัง หลังจากการอดทนกันมาพักหนึ่ง จากการส่องแล้วส่องอีกได้เลข หนึ่งสี่ศูนย์ เป็นเลขเด็ดงวดนี้ เหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมง ก็จะรู้แล้วว่า เลขใครตัวไหนจะเข้าวิน News24 ธนปกรณ์ วิศวามิตร ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน